ค่ะ
สวัสดี
มาอีก
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผมมาตามอีกครับ
ครับ
ว่าไม่จะบ่เห็นว่าเลขคุณตาเลี้ยงงัวเขาตัวใดนั่นครับผม73แต่ว่าความเป็นจริงมันออก37แต่ว่า หลายคนหลายท่านก็ซื้อ73มันก็ต้องซื้อ37น้ำซื้อ73นี่ต้องซื้อ37พร้อม
ครับ
อ่ะมาหาอีกมื้อนี้ก็มาเอาความฝันอีกคือเก่า มาถามมึงแต่ว่าคุณตาเพิ่นบอกกันแล้วว่าเพิ่นฝันดีอีกแล้วว่าซั่นมาติดตามเพราะฝนก็ตกพุ่นน่ะเบิ่งแน่
ฝนตกเลยครับ
ฝนตกก็มา
อ่า
เอาตัวเลขไปฝาก FC เด็ดๆ
คั
เราเว้ยมันฝันดีนะ
งวดนี้ครับ
นคุณตาฝันเฮาก็ต้องมา
เนาะ
ครับ
<laughs>
ฝันอยู่แล้วเนาะ
ครับฝันว่าจังไดครับคุณตา
โอ้ฝันว่าคักไป ตานี่ลงไปเลี้ยงงัวอีกไง ไปแล้วพ่อใหญ่ไปถือเหล้าไปเซ็นไปอันให้เพิ่นกินน้ำเด้
ไปเลี้ยงงัวแล้วเอาเราไป
ไปเซ็นเออยินใส่
ยินให้เพิ่นนำ
นี่ละใส่กระทงใบไม้น่ะนะ
ครับผม
เออ บาดเทือน คำแรงมาเพิ่นหลุดมาเข้าสิงซะแล้วเว้ย มาเข้าฝันน่ะนะ
มาเข้าฝัน
มาเข้าฝัน บาดนี้มันนี่ลากนี่เรียเซ่มาอ้าวเฒ่าขี้ปูนกันมาจังได๋นอนี่คิดว่า โอ้เฒ่านี่ตัวนี่เคยเห็นอยู่นี่วะ กูเคยไปเลี้ยงงัวเรามาลาอยู่วะ
เออ
ว่าไปทางป่าทางใหม่ของเรานะโอ้เมามาดิ ตาเลี้ยงงัว เมาคักเต้มื้อนี้เลยว่าห่วยเฒ่านี่เมาจังได๋นอนี่ว่าเฒ่านี่ไปกินเหล้าตัวเนาะเมาบอกคือส่งคนที่เรานี่นะ
ครับ อืม ครับ
ครับ
อ้าวจังไรตามันคือเมาแต่ไปกินเหล้ามาจะใส่ พ่อใหญ่ว่า
ครับ
โอ้เจ้านี่เฮ็ดข่อยคักเนาะพ่อใหญ่จังว่าเราว่า
เพิ่นว่า
เพิ่นว่าโอ้เฮ็ดข่อยคักเฮ็ดอีหยังล่ะโอ้เจ้านี่
โอ้ย
ถึงใจข่อยคักเราว่า ถึงใจอีหยังล่ะพ่อใหญ่ โอ้ยเจ้าเอาเหล้าไปให้ข่อยกินนี่จนมันข่อย สะเวินหลายว่าซั่น สะเวินระวางสิไรเราบ่ได้ว่าเราเมาไร
เออ บ่ได้ว่าเมา
บ่โอ้จะมันพ่อใหญ่สะเวินหลายว่าข่อยคือฮักเจ้าแต่พ่อใหญ่ว่าซั่น
เออ
เราว่า ฮักก็บอกเลขตีล่ะ ถ้าพ่อใหญ่ว่า
ครับ
บอกกะเด้ว่าซั่น บอกตัวไหน911นั่นเด้เราว่าอีกได้ เราอยากหมด
ย่ำบ่
จักดีบอกกะเด้เราว่าตัวไหน911เราว่า
911
แต่ว่าความเป็นจริงเนี่ยเพิ่นดีใจแฮง
เพิ่นบ่ว่าอะไรว่าดีใจเพิ่นโอ้ยพ่อใหญ่นี่ว่า มันคือมาสะเวินคักแต่ข่อยเราว่า
ถูกใจ
สะเวินสะเวินสะเวินแต่ว่าม่วนนะครับ
สะเวิน
โอ้มันม่วน
คือใจ
สะเวินนี่หยังเนี่ยตัวว่าเจ้าเฮ็ดข่อยคักเอาเหล้าไปให้ข่อยกินเราข่อยสะเวินคักมันก็เซ
ครับ
อ๋อ
มาเลยนะ
ครับ
คันแม่นผู้หนุ่มก็สิว่าสิยกมือพร้อมหน้านี้เราส่งหาวเฮิงหลายนั่นล่ะ
ครับ
เออบาดนี้ก็เลยว่า บอกแล้วว่าสั่นบอกตัวไหนว่าสั่น911ก็ว่าเลย
ก็ยังว่าเป็นตัวเก่าอยู่เนาะ 911
เป็นตัวเก่า
เออ
โอ้บอกผีนี่มีอีหลีตัวนี่นอไปมาคือเบิ่ง
ครับ
นี่คักไป
นี่ครับครับเพราะว่าเพิ่นรับรู้แล้ว
เออ
เพิ่นได้ของแต่ศาลยังบ่ได้เด้บ่ได้เฮ็ดให้เด้ครับศาลนี่
ว่าได้เฮ็ดให้เด้นี่แต่ว่าเพียงแต่ได้กินเหล้ายังมาหาอีกเนาะ
ครับผม อื
<laughs> โอ้ยจ่าป้อก็มาตัวมื้อนี้เนาะ
ม
สองตัวเพิ่นบ่บอกอีกว่าคุณตา
สองปูตัวเพิ่นบ่นำเลย
บ่นำบ่
บ่
บ่นำบ่
อันตัวเก่ามันเป็นตัวไหนครับสองตัวตัวที่เพิ่นบอกรอบแรกอะนะ
บอกรอบแรกนี่93แล้วว่า
93
แต่เพิ่นบ่นำอีกได้93เพิ่นบ่บอก
อืม
เพิ่นบอกแต่911นั่นเด้แล้วว่า
โอ้ 911ครับ
เราก็เว้ามีความจริงอยู่แล้ว
อ้าว
โอ้คันออกมาทุนนี่พ่อใหญ่แต่สิเชื่อครับ เชื่อบ่เชื่อพ่อใหญ่ก็สิชวน หมวดเบาเที่ยงเบาแอมท่องมีสามลาวหมวดทีนี่ ไปเฮ็ดบาทให้เพิ่นเลยนะคันออกตรงๆ
ครับ อืม
แม่นนั่นแหล้ว
ครับ
คันมันเข้าตรงๆก็
ว่า
FC เพิ่นก็เว้าหลายคนอยู่ เขียนคอมเมนต์มาบอกอยู่ว่าเออคันมันถูกอีกงวดนี้บ่ยากดอกเพิ่นว่า FC หลายคนหลายท่านอยู่เพิ่นใจดี
ครับ
โอ้มาโดดที่ลากที่เดียมาเนาะเซ่เสเวิร์นมาเพิ่นว่าเฮาเนี่ยเบิ่งก็ว่าคนเมาหั่นล่ะว่า
เพิ่นบอก ครับ
เออมาเอื้อนใส่แล้วว่าเอ้ยตาเลี้ยงงัวว่าซั่น เจ้าคือเฮ็ดข่อยคักแท้ว่าซั่นตัวเราตกใจเฮ็ดอีหยังน้อ
เออ
หมู่คือบ่ได้ไปเฮ็ดอีหยังให้ไผน้อว่า
ครับ
เออเราเลยว่า เฮ็ดเอาเหล้าไปให้เรากินนะตัวไปเลี้ยงงัวตัวไปซื้อเหล้าไปน้อยนึงนะ
ครับ
มันก็เลยยินใส่มาเด้อ เจ้าป่าเจ้าลงเลยผู้ที่ล่วงลับไปแล้วผู้ที่ให้เด็กให้เบอร์พ่อใหญ่มูลนะว่า
เฮาก็คิดว่าเพิ่นบอกถูกเฮาก็เลยเอาไปเซ็นเพิ่นจักหน่อย
ที่ความจริงบ่ได้เอาไปสินไล่
แม่นบ่คุณตา บ่ได้ไปเซ็นบ่
บ่กินพ่อใหญ่ก็เป็นคนกินเหล้าเล็กๆน้อยๆนะเลยมันติดกระเป๋าไป
ครับ ก็เลยให้เพิ่นแบ่งให้เพิ่นนำ
ก็เลยไปกินอย่างวันเออก็เลยไปหยอดลงใส่ใบไม้น้ำมันนั่นตาม
เออ
น้ำดินมันน่ะนะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นได้กินแล้วเว้ยว่า
ครับ
เป็นจังซี่ อันหูเมื่อขึ้นมาตัวยังโอ้เฮ็ดจังได๋ เลยมาเว้าสู่แม่ใหญ่ฟังอยู่เลย
ครับ
ยายนะ
อืมครับ
ยายเฒ่าอยู่เฮือน ก็จะมาฝันคักเลยยายเลย เขามาย่ำเด็กเลยตัว
ก็คล้ายๆว่ายังเป็นตัวเก่าเนาะคล้ายๆเพิ่นย้ำเนาะ
เออ เขามาย่ำเด็กเลย
ท่านผู้ชมนี่ก็เป็นตัวเลขของคุณตาเลี้ยงงัวเนาะ91193ค่ะ8090ประจำงวดวันที่1ตุลาคมพศ2567ค่ะเป็นความฝันที่คุณตาเลี้ยงงัวฝันต่อวีกเนาะจ่าปอก็บ่ได้มาติดตามเนาะแต่ว่ามื้อนี้คุณตาเพิ่นว่าฝันว่าผีเจ้าที่มาย้ำตัวเลขอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมมาย้ำตัวเก่าเลยว่าซั่น91193เนาะค่ะเนาะตัวกันไว้ก็คือ 8090 เนาะจังใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขของคุณตาเลี้ยงงัวที่ฝันเห็นผีเจ้าที่มาย้ำตัวเลขค่ะ ให้โชคให้หมานนำกันเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอบคุณท่านผู้ชม ที่กดมารับชมรับฟังเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม กะขอฝากช่องเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้ายังบ่กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามจ่าป้อเนาะถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือค่ะหลวงปู่
นมัสการเก่าค่ะ
เจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิงน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องช้างนวดช้างหรือเกี่ยวกับช้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสกษัตริย์มาวิธีไปบูชเทวดาคนรักสมรักษาคนให้เกียรติช้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำช้างส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลงมันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อยู่ใน ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตรอันนี้ไปใส่มาใส่ก็แนะนำว่าหลงแล้วหลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันค้ำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดี ไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรืองประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับแต่ขี่มันเขาบ่เอานอกหันดีเบิด ว่าจะขนสร้างหนังสร้างประกับสร้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันสร้างตกมัน ได้มาจากลูกคนเลี้ยงสร้างอยู่สีอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวด ผสมเสร็จของงาสร้างแล้วก็พวกหนังสร้างนองสร้างร่วมกันคือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของสร้าง คือพลังสร้างทุกอย่างมันสร้างมันเป็นสัตว์ใหญ่
ค่ะ
สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่สร้างพระเจ้าอิบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่สร้างก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป
สาธุสาธุค่ะ
ธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ ก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ทางบ้านค่ะ เป็นนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม นวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เป็นนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใช้ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชม ดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชม ที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตก ดวงกำลังตกๆ เฮ็ดอิหยังกะบ่พอสิได้ บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซ่อยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอานวดสีเผิ้งน้องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจา ในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดี ลูกค้าบ่ค่อยเข้าฮ้าน ก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผกับผู้นั้นฮัก ผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดกะ เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่ เพิ่นกะเกิดความเมตตา สงสาร เมตตา ฮักค่ะ นิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซ่อยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ